สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ทุ่งนาพาฝันก็มี ทุกสิ่งสรรให้คุณเลือก บักขามส้มพี่น้อง กะปิ กะปิพี่น้องกะปิ กะปิบักขามอ่อนๆพี่น้อง เบิ่งวิธีการกินพี่น้องเบิ่งวิธีการกิน บักขามเด้อที่บักขาม บักขามต้วยต้วยพี่น้องต้วย ต้วยเข้าไปพี่น้อง ต้วยพริกกะปิพี่น้อง เนี่ยพี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่ง อือหือ โอ้ยยอดพี่น้องหนูให้อยู่หน้าคือเก่าพี่น้องทุ่งนาพาฝัน อย่าเบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้ง พริกนะบักขาม พริกกะปิพี่น้องกะปิเด้อ โอ้สุดยอดเบิ้งพี่น้องเบิ้ง อือหือ สุดยอด สุดยอดสุดยอดอืมสุดยอดพี่น้องอืมสุดยอด สุดยอดฮะ หามอยู่หน้าคือเก่าพี่น้องแซ่บหลาย มาพี่น้องมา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  มาพี่น้องทุ่งนาพาฝัน มาพี่น้องมา มาเสื่อนแซ่บเสื่อนแซ่บ อือหือ สุดยอดมาขามส้ม โอเคกินหอยพี่น้องคือเก่าพี่น้อง อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าพี่น้องโอเคสวัสดีครับ อืมสุดยอดละกินต่อต่อ